สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยว เจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ง่ายๆครับผม ส่ายอดมะขามใส่ปลากระป๋องครับ ทานกับผักสดนะครับ จากสวนนะครับ ผักชี ผักสลัดถั่วมะเขือเทศ แล้วก็เป็นมะเขือนะครับ กับพริกขี้หนูสวนนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นไข่เจียวครับ ต้องมีครับเมนูเด็ดไข่เจียว ไข่เจียวใส่พริกขี้หนู เออเชฟจะลืมละ เพื่อนๆฮืออู้กับเมือง ไข่เจียวใส่พริกแต้ครับ ใส่หอมแดงเห็นน้อย แล้วก็พริกน้ำปลาใส่มะนาวครับ อันนี้ก็เป็นส่ายอดมะขามนะครับเนาะ เป็นอาหารเมืองเขาเนี่ยแหละ ใส่ปลากระป๋องครับ ถ้าใครจะดูสูตรอันแบ่งก็ไปดูใน YouTube ของเชฟได้นะครับ แล้วก็กินกับซอสพริกครับ แล้วจิบน้ำกระเจี๊ยบเห็นหน่อยนะครับเนาะตอนเช้าๆเรียกน้ำย่อยหน่อย แล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ ข้าวญี่ปุ่นก็คือมีข้าวเจ้าหอมมะลิเกรด เอ นะครับสิบส่วน แล้วก็เป็นข้าวเอ่อเหนียวนะครับเคี่ยวงูสองส่วนครับ เอาผสมกันนะครับ แล้วก็หุงครับเป็นข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ เมนูง่ายๆตอนเช้าๆครับ สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยว สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยวครับ เจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ก็เป็น อี พี นั่งทานข้าวด้วยกันครับ วันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆครับ ตามสไตล์เชฟโหน่ง ช่วงนี้อากาศที่เชียงใหม่นี่ก็เริ่มอุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับ เชฟก็เลยว่า หาเมนูเด็ดๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆดูหน่อยดีกว่าเนาะ เพราะว่าอัน <coughs> ช่วงนี้ก็จำเป็นคลิปสั้นๆ มาทักทายเพื่อนบ้าง อันเดี๋ยวผู้ผิดผู้ถูก จิบแดงกระเจี๊ยบหน่อยเนาะ เพื่อนๆก็บอกว่าเชฟอู้กับเมืองอู้กับเมืองเชฟก็ปะเล็ดปะเล็ดไปเรื่อยๆนะเออ ก็เป็นเมนูง่ายๆครับวันนี้ก็เป็นอันนี้นะครับส่ายอดมะขามนะครับ เชฟมักขนาดนะครับส่ายอดมะขาม แล้วก็เป็นไข่เจียวครับ วันนี้ก็เป็นไข่เจียว ต้องมีเมนูติดบ้านนะครับ ไข่เจียวพริกขี้หนูใส่พริกแต้อ่ะจะลืมกับมือเห็นปะไข่เจียวใส่พริกแต้แล้วก็ใส่หอมแดงเนาะแล้วก็ใส่มะเขือเทศครับ ก็จะทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยตอนเช้าๆก็เอากับข้าวสวยร้อนๆเนาะ แล้วก็ผักสดๆครับผักสดๆจากสวนครับ อันนี้ก็เป็นปลอดสารพิษทานได้ครับ อืม อร่อยหวานครับ ล้ำขนาดครับ อืม ของจากสวนเขาเองนี่กินแล้วสบายใจนะครับ ช่วงนี้อากาศก็อุ่นขึ้นมาหน่อยก็ ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับถ้าอากาศมันอุ่นขึ้นมาก็ จะมี พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มขึ้นมาแหมหน่อยก็ เชฟก็เอ็นดูคนจงใหม่ขนาดนั้น อืม ล้ำขนาด เชฟเหมือนได้ไปซื้อมันมานะครับไอ้ ยอดมะขามนี่เชฟปลูกไว้คนเดียวนะครับ มี แวด บ้านนี่สักสามสี่ต้นน่ะ เชฟก็ฟันมันนะครับบักฮื้อมันอันต้นใหญ่นะครับที่มันต้นน้อยๆน้อยมันจะได้ แตกยอดตลอด เพราะว่าถ้าบอกฟันมันนี่มันบ่แตกนะครับยอดมะขามนี่ อืม หอมชื่นใจแต่ไข่เจียวใส่ พริกแกงนี่ ช่วงนี้เชฟก็เก็บเงินก่อนนะครับไว้แอลปีใหม่เมืองนะครับปีใหม่เมืองก็คือสงกรานต์นะครับเนาะ เก็บเงินไว้หน่อย เก็บไว้ข้ามเดือนอันนี้เลยนะมันจะได้ม่วนหน่อยถ้าใกล้ๆมาแล้วมาเก็บมันจะเหลือละ อืม ลำขนาดครับ เพื่อนๆจะดูวิธีทำก็ เข้าไปดูในคลิปของเชฟเนาะคลิปต้นๆนะ เชฟทำไว้ให้ดูละ ส่วนเพื่อนๆนี่จะมาแอลอันงาน เทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เมือง ทางเหนือนี่ก็ เตรียมตัวไว้ก่อนเนิ่นๆนะครับเนาะ จองโรงแรมที่อยู่ใกล้ อันนี้หน่อย ใกล้บริเวณคือเมืองอ่ะจะม่วนหน่อย เพราะว่า เดินทางไปมาสะดวก ถ้าอยู่ห่างนี่ มันจะเข้ามาแบบได้ง่ายๆนะรถมันจะติดขนาดอ่ะ ปีใหม่เมืองนี่ เชียงใหม่นี่ ม่วนอันดับต้นๆของประเทศนะ อือหือ ลำขนาดมอกขนาด เพื่อนๆก็ไม่แอวเตอะ ปีใหม่เมืองนะสงกรานต์นี่นะ รับรองบ่ผิดหวัง แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ช่องเชฟโหน่งกินเที่ยวให้เชฟหน่อยนะครับ เป็นช่องเล็กๆ ทำเพื่อความบันเทิงแล้วก็มีสาระ สนุกสนาน เอาละครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้เชฟสวัสดีครับ